ครับก็ครับสวัสดีครับสำหรับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดโกกกากนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาดู หนังกลางแปลงนะครับวันนี้ขนานด้วยกันทั้งหมด4จอนะครับที่วัดโกกกากนะครับสมุทรสาคร วันนี้ เราก็จะพาไปดูว่า มีทีมงานอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ได้ยินเสียง สิงโตอยู่นี่ก็คือขบวนแห่นะครับขบวนแห่ เดี๋ยวเสร็จสิ้นขบวนแห่นี่คงได้ฟังซาวกัน นะครับ ครับสำหรับจอแรกแล้วก็จะเป็นของ มาโนดอินเตอร์นะครับ จากเพชรบุรีนะเดินทางมาไกลเลยทีเดียว วันนี้ก็ลงกันด้วยชุด12 8 4นะครับนะฮะ ระบบเสียงของมาโนดก็จะเป็นของเวอร์เชดนะครับเวอร์เชด ก็จะมีเป็นเวอร์เทส 5,000 นะครับทั้งเซต ส่วนจอต่อไป จอที่2ครับจอที่2ก็จะเป็นใครก็ไม่ได้นะคือ ผู้ใหญ่ยาว แห่งวัดโกกกากใน นะครับวันนี้ก็มากัน เต็มเซตเลยเหมือนกัน นะสำหรับ จอผู้ใหญ่ยาวนะครับ รู้สึกว่าผู้ใหญ่กำลัง ผูกจออยู่เดี๋ยวเข้าไปทักทายกับผู้ใหญ่ยาวหน่อย วันนี้ผู้ใหญ่ยาวก็มาด้วยระบบเสียงนะครับ8นะครับกลางก็เป็น กระดาษกับฮอน แอคคอร์ดนะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ยาวครับ ผู้ใหญ่ยีครับครับวันนี้ ลงทีมใหญ่เลยวันนี้ขนาน4จอเลย ต้องเปลี่ยนระบบเสียงเป็นเซตใหญ่แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ยาวบอกใจเย็นๆใจเย็นๆมีแน่นอน เดี๋ยวเราพาไปดูจอต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเป็นทีมงาน ของใครนะครับ จอต่อไปก็จะเป็น ของเรือนทองนะครับ เรือนทองอินเตอร์นะครับ ก็ ระบบเสียงก็จะเป็นของ จะเป็นของฟาสเทคนะครับตัวนี้ เรือนทองอินเตอร์ ก็มาในชุด เบส12ดอกเหมือนกันนะฮะ horn 8แหลม4กล่อง นะครับ ฟาสเทคนะครับฟาสเทค แหลม4กล่องนะครับ horn ก็8ปากด้วยกันตู้เป็นพงเบสก็เป็นของ standard นะครับ12ดอกนะครับ2ดอก นี่ฮะ ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆนู้นนะครับ รถสีเหลืองๆนะก็คงจะเป็นใครซะไม่ได้ นะฮะก็คงจะเป็นของ ขวัญใจพ่อหลวงนะครับ แล้วส่วนอยู่อีกด้านหนึ่งด้านในนู่นสุดนะฮะจะเป็น น่าจะเป็นเวทีดนตรีนะครับนะฮะน่าจะมีคืนวันของวันพรุ่งนี้นะครับ นะฮะ กำลังตั้งเวทีกันอยู่ด้านใน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของขวัญใจพ่อหลวง ผู้ใหญ่เอสนะครับ วันนี้ลงด้วยกันชุดใหญ่ทีเดียวนะครับ48ดอกนะฮะ ถ้านับคร่าวๆแล้วคือ48ดอก ฮอน16ปากนะครับ แหลม8กล่องนะครับ อันนี้ก็ขวัญใจพ่อหลวงก็ น่าจะพร้อม 100% นะครับ เหลือแต่เพียงกระแสไฟ นะครับตอนนี้กำลังต่อกระแสไฟกันอยู่ ทีมงานขวัญใจพ่อหลวง วันนี้คิดว่าคงจะไม่เจอฝนนะครับมา2 วันนี้หันหน้าชนกับ ชาญชัยภาพยนตร์นี่ฝนตกตลอด
มาเดียวกันหมด แต่กูก็ไม่ได้เอาอะไรเอาน้อยเข้าใจป่ะ เอาน้อยเพื่อแหละเอาแค่กับข้าวของข้าว
นะฮะ แหลมข้างละ4กล่อง2ข้าง8กล่องนะครับ ส่วนทอนก็ข้างละ8ปาก2ข้างก็16ปากนะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพง เบสนะครับซึ่งเป็นของ Heritage ส่วนดอกก็จะเป็นของ SA นะครับ SA นะครับ ลำโพงก็เป็นเบสของ SA ทั้งชุดนะครับ ก็ต้องรอกัน อีก สักครู่ใหญ่นะครับ กว่าจะได้ ฟังเสียงซาวกัน ก็ได้ข่าวว่า เร็วๆนี้ก็ ที่วัดดอนเจ้าอิฐนะครับนะ ก็คงจะหันหน้าชนกับชาญชัยภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวได้ข่าวยังไงว่าลงเท่าไหร่เดี๋ยวก็จะแจ้งให้กับ FC ชาว YouTube หนังกลางแปลงได้รับทราบกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับองค์ชายด้วยนะครับ นะครับสวัสดีครับ